Geely เตรียมเปิดตัวในไทยเดือนตุลาคมนี้ เผย SUV Geely ex ไฟว์ ทำตลาดนอกจีน วิ่งไกล ห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตร หนึ่งในความเคลื่อนไหวที่น่าจับตามองของตลาดรถยนต์ในประเทศไทยช่วงปลายปีนี้ ประเด็นที่น่าจับตามองมากเป็นอันดับต้นๆ ก็คือการเตรียมเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยของ Geely แบรนด์รถยนต์ยักษ์ใหญ่ของประเทศจีน ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ส่งแบรนด์ย่อยในเครืออย่าง Zeekr เข้ามาลุยตลาดไปแล้ว ซึ่งสำหรับการเตรียมเข้าทำตลาดของ Geely ในเดือนตุลาคมที่กำลังจะถึงนี้ จะเป็นการเข้ามานำเดินงานโดยบริษัทแม่จากประเทศจีน พร้อมกับการเตรียมแต่งตั้งดีลเลอร์สำหรับจำหน่ายรถยนต์ในประเทศไทยในช่วงเดือนตุลาคมนี้เช่นเดียวกัน ก่อนหน้านี้เราเคยได้รายงานไปแล้วว่ารถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกที่คาดว่าจะถูกเปิดตัวทำตลาดเป็นทัพหน้านั่นก็คือ Geely Galaxy e ไฟว์ ซึ่งเป็นชื่อสำหรับทำตลาดในประเทศจีน ขณะที่นอกประเทศจีนรวมไปถึงประเทศไทยนั้นจะใช้ชื่อว่า Geely ex ไฟว์ โดยตัวรถนั้นจะมาพร้อมกับความจุดเด่นด้านระยะทางการวิ่งไกล ห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ในพิกัดตัวถัง SUV กลุ่ม B Segment ที่จะเข้ามาเป็นคู่แข่งของทั้ง บี วาย ดี Atto สาม เอ็ม จี แซด เอส EV Neta X และ Omoda ซี ไฟว์ EV เป็นต้น โดยค่าตัวนั้นคาดว่าจะอยู่ที่ราวๆ เจ็ดแสน ถึง เก้าแสน บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นต่างๆของรถ สำหรับภาพรวมภายนอกของรถนั้นมาพร้อมกับมิติตัวถังยาวประมาณ สี่จุดหก เมตร กว้าง หนึ่งจุดเก้า เมตร สูง หนึ่งจุดหกเจ็ด เมตร ระยะฐานล้อหรือว่า wheelbase นั้นจะมีความยาวประมาณ สองจุดเจ็ด เมตร น้ำหนักตัวรถเปล่าจะอยู่ที่ระหว่าง หนึ่งจุดหก ถึง หนึ่งจุดหกเก้า ตัน โดยขนาดตัวรถนั้นจะมีความใกล้เคียงกันกับ Neta X สำหรับการออกแบบภายนอกของ Geely ex ไฟว์ นั้นไม่เพียงแต่จะสวยงามและทันสมัย แต่ยังมีการคำนึงถึงหลักอากาศพลศาสตร์ เพื่อลดแรงต้านอากาศและเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ ทำให้รถมีระยะทางการวิ่งที่ไกลขึ้น และประหยัดพลังงานมากขึ้น โดยค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านอากาศของ Geely ex ไฟว์ นั้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสองหกเก้า ซี ดี เท่านั้น สำหรับภายในรถนั้นจะเน้นความกว้างขวาง โดยมีพื้นที่รวมกว่า สี่จุดศูนย์สาม ตารางเมตร รองรับผู้โดยสารได้ ห้า คน มีระบบ Infotainment และสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบ เช่นหน้าจอศูนย์กลางขนาดใหญ่ สิบห้าจุดสี่ นิ้ว ความละเอียดสูง สองจุดห้า เค ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางควบคุมระบบต่างๆของรถ หน้าปัดแสดงผลการขับขี่ สิบจุดสอง นิ้ว สำหรับแสดงผลข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการขับขี่ เช่นความเร็ว ระดับแบตเตอรี่ และระยะทางที่สามารถวิ่งได้ เบาะนั่งคู่หน้านั้นเป็นแบบปรับไฟฟ้าพร้อมกับระบบเป่าลมระบายอากาศ ติดตั้งลำโพงรอบคัน สิบหก จุด และไฟ Ambient Light สำหรับสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสาร ในเรื่องของขุมพลังขับเคลื่อนนั้น Geely ex ไฟว์ จะเป็นมอเตอร์เดี่ยว หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลวัตต์ หรือประมาณ สองร้อยสิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ทำอัตราเร่งจากศูนย์ถึงร้อยได้ใน หกจุดเก้า วินาที ความเร็วสูงสุดของรถอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยมอเตอร์ที่ใช้ใน Geely ex ไฟว์ นั้นจะให้กำลังและแรงบิดสูง แต่มีขนาดเล็กและเบากว่า ช่วยลดภาระของระบบขับเคลื่อนและเพิ่มพื้นที่ภายในห้องโดยสารได้ด้วย ขณะที่ชุดจ่ายพลังงานของรถนั้นเป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนฟอสเฟต หรือว่าแบตเตอรี่แบบ แอล เอฟ พี ผลิตโดยบริษัท เอส โว Energy Technology โดยใช้เทคโนโลยีการผลิตแบบ Agid Short Blade Battery Technology ซึ่งจะช่วยให้แบตเตอรี่นั้นมีขนาดเล็กลง น้ำหนักเบาลง แต่ยังคงความจุไฟฟ้าไว้ได้สูง ทำให้ตัวรถนั้นสามารถวิ่งได้ไกล และยังช่วยลดต้นทุนในการผลิตลงด้วย ซึ่งแบตเตอรี่ของรถนั้นจะมาพร้อมกับความจุแบตเตอรี่ สอง ขนาดก็คือ แบตเตอรี่ความจุ สี่สิบเก้าจุดห้าสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกล สี่ร้อยสี่สิบ กิโลเมตร และแบตเตอรี่ความจุ หกสิบจุดสองสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกล ห้าร้อยสามสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี ของประเทศจีน ส่วนในเรื่องของการรีชาร์จพลังงานนั้น รองรับการชาร์จไฟ ดี ซี จากสถานีชาร์จความเร็วสูง แปดสิบสอง กิโลวัตต์ ช่วยให้รถสามารถชาร์จแบตเตอรี่จาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที และสุดท้ายจุดนี้ถือว่าสำคัญก็คือเรื่องของราคา โดยในประเทศจีน Geely ex ไฟว์ ถูกเปิดราคามาที่ราว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันแปดร้อย หยวน ซึ่งถ้าตีเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น ถึง เจ็ดแสนสามหมื่น บาท เมื่อเข้าทำตลาดในไทยนั้น คาดว่าราคาอาจจะขยับขึ้นมาเป็นประมาณ เจ็ดแสน ถึง เก้าแสน บาท ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นต่างๆของรถ และด้วยราคาและขนาดตัวถังก็จะเข้ามาเป็นคู่แข่งของทั้ง บี วาย ดี Atto สาม ที่มีราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนเก้าหมื่น ถึง เก้าแสนสี่หมื่น บาท ขณะที่ Neta X นั้นเปิดราคามาที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน ถึง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และ Omora ซี ไฟว์ EV นั้นเปิดทำตลาดด้วยราคาเริ่มต้นที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับการเปิดตัวทำตลาดของรถนั้นคาดว่าจะมีขึ้นหลังการเปิดตัวแบรนด์อย่างเป็นทางการในประเทศไทย ช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กำลังจะถึงนี้ รวมไปถึงกระบะขุมพลังไฟฟ้าอย่าง riddara ซึ่งเป็นหนึ่งในแบรนด์ย่อยภายใต้ร่มคันใหญ่ของ Geely Holding Group ที่มาพร้อมกับขุมพลังไฟฟ้ากับระยะทางการวิ่งไกลมากกว่า สี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตร ก็คาดว่าจะถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการในไทยช่วงเดือนตุลาคมนี้เช่นเดียวกัน ก็ต้องมาติดตามกันต่อครับว่าการเข้ามาอีกหนึ่งของยักษ์ใหญ่ของอุตสาหกรรมยานยนต์จากประเทศจีนนั้น จะสามารถกระตุ้นและสร้างสีสันในตลาดรถยนต์ประเทศไทยให้ตื่นตัวขึ้นอีกหรือเปล่า เพื่อนๆล่ะครับ มีใครที่กำลังรอการมาของ SUV อย่าง Geely ex ไฟว์ อยู่หรือเปล่า และกระบะไฟฟ้าอย่าง riddara rd6 นั้น น่าสนใจมากแค่ไหน คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ